ใช่ครับ
ปอดมันจะล้มเหลวนะคุณ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
คำว่าปอดล้มเหลวเนี่ยหมายความว่า คุณจะหายใจไม่ได้นะ มันทรมานมาก
ครับ
ทรมานจริงๆผมคิดว่าคุณควรไปโรงพยาบาลเนาะ
ก็
คือญาติผมเป็นเหมือนคุณเนี่ย2-3 ชั่วโมงเขาก็หายใจไม่ออกแบบเสียชีวิตไปเลยอ่ะ ผมไม่ได้บอกให้คุณกลัวนะแต่ว่ามันเป็นการตายที่ทรมานมาก
อืม ครับ ไม่ ครับผมไม่กลัวแล้ว
ทรมานจริงๆคุณ ผมเป็นห่วงคุณนะนี่ผมถึงโทรหาจ่าบอยนี่โทรมารบกวนจ่าบอยนี่เป็นห่วงคุณจากใจเลย
ครับผมครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เอาคุณตั้มลองเปลี่ยนใจไหมไปหาหมอไหมมันยังทันนะคุณตั้ม
มัน เพราะว่าหมอที่ผอโรงพยาบาลไอ้ที่ผมรักษาครั้งแรกนะครับ ที่เอ็กซเรย์แล้วเจอว่า
ครับครับ
ปอดเหลือข้างเดียว แล้วก็คือเขามาบอกผมว่า
ครับ
คุณสายชนทำใจนะ มันไม่มียารักษาหรอก ต่อให้คุณไปรักษามันก็ยื้อชีวิตเฉย
คืออย่างน้อยมันก็ไม่ทรมานนะคุณตั้มลองไปพบ
ๆผมไม่อยากตายที่โรงพยาบาลนะครับคือผมไม่อยากตายที่โรงพยาบาล
หมอดูไหม
ถ้าผมตายผม
ผมเป็นห่วงคุณนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ดูคลิปแล้วก็ไม่สบายใจครับเป็นห่วงจริงๆถึงขั้นได้โทรมาเนี่ยละ
ผม
ครับผม
ก็ทำทุกอย่างแล้วพี่จริงๆผมยิ่งกว่าทุกคนอีกผมเสนอให้เป็นแสนนึงก็ไม่เอานี่เรื่องจริงนะครับ
ครับ
ผมอยากทำทุกอย่างเพื่อให้เขา
ครับครับคุณจ่าบอยครับ
ผมถึงขั้นพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลทรวงอกแล้วให้เขานอนโรงพยาบาลซึ่งมันอยู่ใกล้ผมนิดเดียว
ครับ
ก็อยากให้ได้ยินจากปากเขาเนี่ยครับผมพยายามทุกอย่างแล้วเดี๋ยวบางคนอาจจะหาว่าผมมายื้อเขามาล้างเขาจริงๆไม่ใช่ครับ
ครับ อ๋อจริงๆผมเข้าใจจ่า
เนี่ยทุกคนได้ยินหมด
คือร่างกาย
บอยครับที่จ่าบอยทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับใช่ ร่างกายผมมันไม่ไหวอะครับ จิตใจมันก็ไม่ไหวอะพี่ จิตใจผมมัน
ผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงจริงๆครับ
ครับผมครับครับขอบพระคุณมากครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในการงานครับ
ครับครับคุณตั้มครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่จ่าบอยมากนะครับที่ทำสิ่งดีแบบนี้ครับขอ
ทุกคน
ครับ
ขอบคุณ
ครับทุก
ผม
มากครับ
ครับขอบ
คนตอนนี้ทำได้ดีสุดคือให้กำลังใจกันครับพี่
ครับผม
ผมก็คอยดูแลอยู่ตอนนี้คือผมบอกตรงว่าสภาพร่างกายและจิตใจเขาเริ่มดีขึ้นณปัจจุบัน
โอ้
เดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีทุกวิธีทางเพื่อกล่อมให้เขาไปให้ได้
ครับ ครับ
ครับผมตอนนี้ให้เขาอยู่แบบสบายใจก่อนให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอันตรายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นจริงๆเขาไม่มีอันตรายหรอกแต่ว่าเขารู้สึกว่า เขาเจออะไรมาอะไรบางอย่างแต่ว่าตอนนี้คือให้เขาได้พักผ่อนตัวเองก่อนนะครับ ผมไม่บังคับคนผมบังคับใครไม่ได้มันเป็นสิทธิของเขาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมต้องไปดูคลิปก่อนที่ผมพาไปโรงพยาบาลนะครับมันจะมีคลิปนั้นที่ผมคุยกับหมอแต่ว่าผมถ่ายกับหมอมาไม่ได้ตอนนี้คือวันอังคารเนี่ยคุณหมอนัดไปตรวจเลือด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะให้ยา ซึ่งผมเองเนี่ยผมต้องการให้เขาไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
มากตอนนี้ 100% คือผมอยากให้ไปเพื่อให้เขาหาย ตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ผมก็ทำทุกอย่างแล้วพี่
ครับ
ยังว่าแหละผมยังว่าพี่อาจจะเพิ่งมาเห็นเนาะต้องดูคลิปก่อนๆเนี่ยผมทุกอย่าง
ผมตามดูทุกคลิปแหละครับ แต่ว่าพอดีเห็นอาการล่าสุดเมื่อชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครับที่คุณจ่าบอยเพิ่งอัพคลิปเนี่ยครับ
ครับพี่ ครับครับ ครับผมถ่ายเมื่อคืน
คือมันเป็นเหมือนญาติผมเลยไงเป็นเหมือนญาติผมเลยสักพักหนึ่งเนี่ยคือความเสี่ยงเกิดได้ทุกเวลาครับตอนเนี้ยครับ
ครับผม
ครับอยากให้ขอขอบคุณคุณจ่าบอยมากนะครับทำอย่างนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ต่อไปนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับคุณจ่าบอย
สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นความห่วงใยที่จ่าบอยเจดีเรคคอร์ดมอบให้กับตั้มวังดูนะครับ
ทาง บ้านโทรมานะครับก็ได้ยินกับตัวเองอะเนาะ ได้ยินกับตาผมก็
นี่นะครับผมก็
พยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับ
นี่คือล่าสุด
เป็น
ในความเป็นห่วงบรรยายของ
โอเคนะครับผมครับ
หน้าตาของจ่าบอยนะครับ คนที่มีจิตใจ
FC ของพี่จา
สวัสดีครับ
เมตตาครับผมก็ได้มาพึ่ง
บอยนะครับ
พี่ครับ
ใบบุญจ่าบอยด้วยแหละ
เจริญพร
ครับ
ช่วยๆกันไปฮะ
ทีมงาน JB Record
ก็
เป็นความห่วงใยของ
นะครับผม
FC ของ
คุณนะครับ
อันนี้ก็คือจันต้านะครับ
อาจารย์บอยเจบีนะครับที่เป็นห่วงอาจารย์ตั้มวังดูนะครับ
คนที่เขาแนะนำให้ผมรู้จักกับจ่าบอยนะครับที่ได้มาบ้านเขาในวันนี้นะครับ
ขอบคุณคนใน
ก็
ซ่า
ทีมงานด้วย
ขอกราบขอบพระคุณ
JB Record ก็ฝากติดตามช่องของอาจารย์ซ่า JB Record ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์ตั้มวังดู จากใจจริงของทีมงาน JB ทุกคนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ